และที่สำคัญยังเป็นต้นฐานคือจุดเริ่มต้นไปสู่อายตนานิพพานที่พระพุทธเจาอรหันต์เมอท่านปล่อยวางทุกสิ่งจากสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายแล้วใจท่านก็จะหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ตรงฐานที่เจ็ด พอถูกส่วนก็ตกศูนย์เคลื่อนก็ไปสู่ภายในแล้วก็มีดวงธรรมลอยเกิดขึ้นมาเป็นดวงใสๆอย่างเล็กก็ขนาดดวงดานเนียกาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็น ย่างใหญ่ก่าขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือโตก็ะฟองไข่แดงของไก่บ้างใหญ่กว่านี้บ้างตามกำลังบารมีที่ไม่เท่ากันแต่จะเป็นดวงใสกลมรอบตัวมันดวงแก้วใสเหมือนกับเพชรที่จรละในแล้วไม่มีตำาหนิเลย สว่างดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ไม่แสบตาไม่จ้าตาไม่คือ,องตาคือจะใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนเมือนเพ็ินเนละยิ่งกว่านั้นทำดวงนี้คือความบริสุทธิ์เบื้องต้นที่จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์ที่ยิ่งกว่านี้ขึ้นไปอีก แต่เรียกว่าดวงธรรม,มานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรคเป็นจุดเริ่มต้นไปสู่อายตนะนิพพานในเส้นทางสายกลางภายในของตัวท่าน ช่นเดียวกับตัวเราเพราะมีอย่างนี้อยู่ทุกทุกคนในโลกและท่านก็เห็นไปตามลำดับในกลางดวงพฐมมรรคก็จะเห็นดวงสีกลางดวงสีนี้ดวงสมาธิกลางดวงสมาธิก็เห็นดวงปัญญาคือเข้าถึงดวงปัญญากลางดวงปัญญาก็จะเข้าถึงดวงมีมุติ โดยมุิก็จะก้าวถึงโดยมุติญาณทัศน,นะจะเป็นดวงใสใสสว่างยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆซ้อนๆกันอยู่เป็นหกดวงหนึ่งชุดกลั่งใจของเราให้ใสใสกลั่นของท่านให้ใสใสจะกระทังเข้าถึงกายภายใน คือกายมนุษยล์ละเอียดเราทการทำอย่างนี้ไปทีเลือก็็เห็นกายในกายแต่และก,กายก็จะถูกเชื่อมโดยด,ยดง,ดยดงยยดยธรรมหนึ่งชุดอกดวงนั่นแหละคือดวงธรรมารวาสิปทานดวงศีลดวงส,วงสามาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติดวงวิมุตติญาณัทธนะสันะซอนน้อนกันอยู่ แล้วก็เชื่อมก็ถึงกายอื่นอีกตั้งแต่กายทย์หยาบกายทย์ละเอียดกายโาภมหยาบอารมละเอียดกายอารรมณ์หยาบอรรมณ์ละเอียดกายธรรมโคตภูหยา,ยา,ยโาบญญาโคตภูละเอียดกายธรรมปตดาบันยาโตดาบันละเอียด กายทำพระสิกิตาคามียะกายทำพระสิกิตาคามีละเอียดกายทำพระนาคามียะกายทำพระนาคามีละเอียดกายทำพระรหัตยะกายทำพระรหัตละเอียดสันซ้อนเงินยุดกายทำพระโสดาบัญญัติคือโสดาปฏิมักคือหยาบเป็นมักละเอียดเป็นผล เป็นชั้นๆกันเข้าไปอย่างนี้แหละและวในสุดก็หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะไปสู่อายะนะนนิพพานได้มคผลนิพพานมีอยู่ในตัวของท่านเช่นเดียวกับมีอยู่ในตัวของมนุษย์ต่างแต่่าวมนุษย์ตัวๆไปไม่รู้ว่ามีอยู่แต่่ะสมมรุเจ้า ท่านได้เข้าถึงจึงรู้ว่ามีอยู่และมนุษย์ทุกคนในโลกก็มีอยู่ไม่ได้บรรลุแล้วโดยพระมหากรุณาลักดับปานาดีต่อเพื่อมนุษย์และเทวดาสรรพสัตว์ทั้งหลายจึงนำมาถ่ายทอดมาสอนไว้ทำอย่างท่านอย่างนี้ แล้วก็จะได้รธรรมอย่างท่านทำอย่างท่านก็จะเป็นอย่างท่านและก็มีหหวก็ปฏิบัติมากมายรวมแล้วได้แปดหมืนสี่พันปมกขันซึ่งท่านสรุปย่อรวมเป็นอริยมรรคคือหนทางที่จะไปเป็นพระอริยเจ้า หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะนั้นมีข้อปฏิบัติเรียงไปตามลำดับอยู่แปดข้อเหมือนมันได8แปดคันที่จะต้องทำตามรอยนี้ผิดจากนี้ไปไม่ได้ถ้าอยากจะเป็นอย่างพระองค์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เพราะเห็นว่าชีวิตในสังสารวัฏนามาเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ปัดปลายจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์เป็นต้นแล้วก็มีความโศกเศร้าเสียใจขับแกนใจลำพิไลลำปานอะไรต่างๆเหล่านั้นมันเกิดขึ้น ทั้งหมดมาเพราะมีการบังเกิดขึ้นของกายมนุษย์เมื่อมีเกิดจึงมีแก่เจ็บตายอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นถ้าจะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นบังเกิดขึ้นก็ทงไมเกิดมาเป็นมนุษย์มันจะเป็นอย่างนี้ได้ก็ต้องทำตามแนวทางนี้มันในแปดกัน หรือข้อปฏิบัติแปดข้อที่เรียกว่าอารยมรรมถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้ถ้าไม่ปรารถนาจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรก็มีทุกข์อยู่เรื่อยไปจนชาชินทุกข์ในมนุษย์ยังพอทนได้แต่ทุกข์ในอบายที่เราไม่เห็นไม่รู้จักมันทนได้ยากมากมันทรม,มารมาก แล้วมาบังเกิดขึ้นในความไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลยเรยรู้ว่าตัวเองไม่รู้แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำไงถึงจะพ้นทุกข์หลับทุกข์ได้ก็ไม่รู้อีกมันจึงเป็นอันตรายตอนนี้เมื่อพระองค์บังเกิดขึ้นแล้วบรรลุแล้วนำมาถ่ายทอดแล้วผู้มีบุญมีปัญญาก็าจะ เงียบสดสดับฟงังตั้งใจฟงังเมื่อใครโกรวในสติปัญญาก็แจ่มแจง้งหายสงสัยเกิดปิติเกิดกำลังใจสุขใจเกิดฉันทะอยากจะเป็นอย่างพระองค์บ้างก็จะทำความเห็นให้ตรงสัมมาทิฏฐิก็จะเกิดขึ้น แล้วก็ข้อปฏิบัติอื่นๆก็จะเรียงมาตามลำดับคืออยากทำด้วยความสมัครใจเมื่อเข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงชีวิตว่าต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็สรุปในข้อสุดท้ายคือสัมมาสมาธิเป็นบันไดขัันสุดท้ายที่จะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า เสีงพปเจ้คุณหลวงพ่อวัดปากนาวบาร์เิจเลยหรือหลวงปู่วัดปากนาวบารีเจเลยท่าน,นสำรับไปยุดเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอารหันต์คือให้มันง่ายเข้ามันรักเข้าเพราะว่าบางคนมีความพร้อมในการทำสมาธิแต่ไม่พร้อมที่จะเข้าใจอีกเจ็ดข้อ โดยอ้างว่าไม่มีเวลาและอารมณ์ติดโน่นติดนี่อะไรสารพัดเพราะฉะนั้นท่านก็รัดตัดตอนววาหนย,ยุดเป็นตัวสำเร็จมาลงที่สัมมาสม,มาธิซะเป็นวิธีทางรัดตรงเพราะ,ะจะเริ่มต้นจากอะไรตรงท้ายก็สัมมาสม,มาธิเมื่อเข้าถึงสมมาสม,มาธิคือใจหยุดนิ่งได้แล้ว เจ็ดข้อจึงรู้เป็นแปดข้อก็จะเข้าใจเองแล้วก็สมัครใจที่จะทำเช่นนั้นเพระดั้นหยุดจึงเป็นตัวสำเร็จ